เชื่อหรือไม่ในสนามบินก็มีงวงช้าง งวงช้างในสนามบินหรือที่เรียกว่าสะพานเทียบเครื่องบิน ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Jet Bridge หรือ Jetway คือโครงสร้างที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างอาคารผู้โดยสารกับเครื่องบินทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางขึ้นและลงจากเครื่องบินได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย โดยไม่ต้องไปที่ลานจอดเครื่องบิน ซึ่งอาจต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ไม่เป็นที่ต้องการ เช่น ฝน ลมแรง หรือความร้อนจัดทำให้ผู้โดยสารรู้สึกลำบากในการเดินทาง และอาจทำให้กระเป๋าเดินทางที่ลากมาด้วยเปรอะเปื้อนได้ งวงช้างมีการออกแบบให้สามารถปรับระดับและยืดหดได้ เพื่อให้สามารถรองรับการใช้งานกับเครื่องบินหลายประเภท โดยปลายของงวงช้างจะมีระบบการปรับระดับความสูง เพื่อให้ตรงกับประตูของเครื่องบิน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิภายในงวงช้าง เพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายขณะเดินทางระหว่างอาคารผู้โดยสารและเครื่องบินการใช้งวงช้างหรือสะพานเทียบเครื่องบินมีประโยชน์หลายอย่าง ไม่เพียงแต่ช่วยให้การขึ้นและลงเครื่องบินเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็ว แต่ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร โดยลดความเสี่ยงจากการเดินทางผ่านลานจอดเครื่องบินที่มีการเคลื่อนไหวของยานพาหนะต่างๆ หากคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Bagsfirst หรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ